แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดมติในที่ประชุม คณะรัฐมนตรีหรือครม.วันที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ได้ตกลงขยายเวลามาตรการโครงการเยียวยาเกษตรกรออกไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2563 โดยตั้งเป้าหมายช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ตกหล่นที่เหลือให้ครบทั้งหมดภายในช่วงระยะเวลาดังกล่าว เรื่องนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้แจงผ่านการแถลงข่าวว่ามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรจากเดิมตั้งเป้าไว้ 10 ล้านคน แต่สำหรับความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์แล้วประมาณ 7 ล้านคน และยังมีหลายกลุ่มที่ตกหล่นอยู่อีกกว่า 1.5 แสนราย มติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 18 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมา จึงเห็นชอบให้ขยายเวลาการดำเนินมาตรการเยียวยาเกษตรกรออกไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2563 เพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ลงทะเบียนที่ยังตกหล่นอยู่ทั้งสิ้น 155,657 ราย โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันคือ 1. ขยายระยะเวลาการดำเนินการติดตามเกษตรกรที่ยังไม่ได้มาแจ้งเลขที่บัญชีรับโอนเงิน คือลงทะเบียนทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ยังขาดเลขที่บัญชีรับโอนเงินจำนวน 115,892 ราย ให้ขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 โดยการโอนเงินธกส.จะโอนเงินให้รอบเดียวคือ 15,000 บาทต่อราย 2. อนุมัติให้จ่ายเงินเยียวยาแก่เกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ทันที ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา แต่ได้รับการตรวจสอบและรับรองสิทธิอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยในภายหลัง จะตั้งกรอบการจ่ายเงินเยียวยาให้ไม่เกิน 38,737 ราย โดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้รอบเดียว 15,000 บาทต่อราย ภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 กรณีเกษตรกรที่ไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือภายใต้โครงการเยียวยาเกษตรกรเนื่องจากช่วงแรกมีความซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วถือเป็นเกษตรกรที่สมควรได้รับสิทธิ์เยียวยาถือเป็นเกษตรกรกลุ่มตกหล่น 759 ราย จ่ายให้งวดเดียว 15,000 บาท ภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 4. ขยายระยะเวลาการจ่ายเงินแก่เกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์และผ่านการพิจารณาแต่ยังไม่ได้จ่ายให้ทันที ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาจำนวน 269 ราย โดยจะขยายเวลาการจ่ายเงินรวดเดียว 15,000 บาท ภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 รวมความช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรทั้ง 4 กลุ่ม เป็นจำนวน 155,657 ราย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้วยนะครับ ขอบคุณครับ